เมื่อวานนี้นะครับที่ศาลภูมิภาคในกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซีย
ค่ะ
นะครับมีเหตุการณ์คนร้ายเนี่ย5คนกำลังถูกนำตัวเพื่อจะไปห้องพิจารณาคดี
อือฮึ
ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ คนร้ายเนี่ยแย่งปืนจากตำรวจ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนี พอลิฟต์มาถึงชั้น3ของอาคารก็หนี
อือฮึ
ตำรวจก็ชักปืนยิงใส่เลย คนร้าย5คนเนี่ยถูกยิงตายนะครับถูกยิงตาย และบาดเจ็บ2คนในขณะที่ ฝ่ายตำรวจรับบาดเจ็บ1คนคนร้ายตาย1บาดเจ็บ2นะครับพยานบอกว่าเสียงปืนดังขึ้นกว่า20นัดมีเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งถูกยิงเข้าที่บริเวณใบหน้ามีเลือดเต็มหน้าเลยหลังเสียงปืนทุกคนเผ่นหนีกันออกจากศาลด้วยความตกใจ
อะไรจะอยู่ทำไมคุณ
<laughs> แล้วก็ศาลต้องหยุดพิจารณาคดีทุกศาลออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วคนร้ายทั้ง5คนนี้นะครับ ถูกติดคุกแล้วก็นำตัวพิจารณาคดีข้อหาอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ข้อหาขับรถกราดยิงปืนไปตามถนนในกรุงมอสโก นี่ขนาดจะเข้าห้องพิจารณาคดียังแย่งปืนมากราดยิงต่อเลยแสดงว่าชอบยิงมาก
ตายไป2
ตาย 1 ตาย 1 เจ็บ 2อีก2ไม่เป็นอะไร
เจ็บไป 1 ตาย 1 เจ็บ2 มันก็มีคดีแปลกๆนะคะ
<laughs> นะ
คุณเชื่อไหมคะว่าทางเจ้าที่ของสหรัฐอยู่ในรัสเซียกี่คน
เดี๋ยวโทษนะครับเมื่อกี้คนร้าย5ตาย3 เจ็บ 2
ตาย 3เจ็บ 2ทางสหรัฐเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่ในรัสเซียทั้งหมด 1,200 คนค่ะ รัสเซียขับไปทั้งหมด755 คน
โอ้ยก็แค่ 60-70% เอง
60% ขับเพื่อตอบโต้นะคะ
ฮะ
ตอบโต้การที่สหรัฐเนี่ยจะคว่ำบาตรเขาในหลายๆทางแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่มันเป็นประเด็นก็คือว่าถึงแม้ว่าแบบเราจะขับเคี่ยวกันเอาเป็นเอาตายไล่คนออกจากประเทศไปกว่าครึ่งนะแต่เราก็ยังจะสู้กันนะเพื่อที่จะให้เกิดชัยชนะต่อไอซิสในซีเรียค่ะ เล็กซ์ ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่าแม้ความสัมพันธ์ของสหรัฐกับรัสเซียจะอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักแต่รัฐบาลวอชิงตันและมอสโกก็ยังพยายามที่จะทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่ม IS เพื่อสร้างสันติภาพในซีเรียนะคะ <laughs> ก็ดูขำๆกันละกัน
นี่ คืออย่างนี้เขาไปดูไอ้คำแถลงการของทูตพวกนี้นะ
ค่ะ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยครั้งนี้เนี่ย พอหลังจากรัสเซียขับนักการทูตออก700กว่าคนนะ
ค่ะ
บอกว่าผิดหวังจังเลยทำไมรัสเซียถึงทำอย่างนี้
อือฮึ
คนก็บอกว่าอ้าวแล้วไอ้ตอนเมื่อวานซืนที่ลงมติผ่านรัฐสภาว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มไม่ผิดหวังตัวเองบ้างเลยเหรอคือไปคว่ำบาตรเขาเพิ่ม แล้วพอเขาตอบโต้ด้วยการขับทูตบอกอุ้ยผิดหวังทำไมมาตอบโต้ด้วยวิธีนี้ คนก็เลยงงๆกันนะฮะอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของมหาอำนาจเขาตีกันมาดูวันนี้ดีกว่า
ค่ะ รัสเซีย ญี่ปุ่น
ใครที่ชอบรองเท้า อันนี้จะเป็นรองเท้าสุดล้ำเลยนะครับมีสีสันที่เขาเรียกกันว่า LED Shoes
อือฮึ
เป็นรองเท้าที่ออกแบบโดยวิศวกรไฟฟ้าชาวญี่ปุ่น <laughs> คือมันใส่ในที่มืดเท่านั้นนะ
อ่าฮะ
ในที่สว่างมองไม่เห็น
ใช้ส่องกระจกหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ คือเอาไว้ว่าเวลาแบบเต้นไปเต้นมาเดินไปเดินมา คือถ้าหน้าไม่หล่อหน้าไม่สวยควรจะใส่อันนี้
ดิฉันว่าเอาไว้ออกกำลังกายตอนค่ำอ่ะพวกที่ชอบเดินริมถนนตอนค่ำอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาคนเห็นแรงดึงดูดจะมองไปที่เท้าก่อนหน้า
มันอันตราย ค่ะ
ถ้าหน้าตาไม่ดี <laughs> ควรจะใส่อันนี้นะครับ คนคิดเนี่ยยูยะคิกูคาวะใช้เวลานาน 2 ปีเลยนะครับ ในการออกแบบและผลิตโดยรับคำแนะนำจากผู้ผลิตรองเท้าชั้นนำมี LED ฝังในพื้นรองเท้าข้างละ 50 ดวง แต่ละดวงมีเซ็นเซอร์เฉพาะตัวนะครับ ก็เก็บทั้งจังหวะเคลื่อนไหวคนใส่ทิศทางรวมไปถึง แจ้งเตือนอีเมลเข้าออกได้ด้วยเซ็นเซอร์นี้ คืออีกหน่อยถ้าคุณจะแบบรู้ว่าอีเมลเข้าออก ถ้าเท้าขวาสั่นเป็นอีเมลเข้า
ค่ะ
เท้าซ้ายสั่นเป็นอีเมลออกอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะราคา
อือฮึ เท่าไหร่คะ
คู่หนึ่งประมาณสัก 13,000 บาทเองครับ
เอาธรรมดา
นะพื้น
รองเท้าแตะทุกวันนี้แพงกว่านี้นี่
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าไปดูกีฬาและบันเทิงค่ะ